สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องเปี๊ยกสกุลแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกษตรพัฒนาครับ น่าจะเป็นรุ่นกลาง ออกมาน่าจะ ตาแกบอก 6-7 ปีแล้ว โอ้โซ่ย้อน น่าจะเป็นรุ่นเล็กครับ 2.5 ล้านครับคันนี้ แกะกล่องมาเลย โอ้ย้อนแสง เกี่ยวดีครับพี่น้อง รถคันนี้อยู่ที่บ้านเห็นอ้ม บ้านเห็นอ้ม อำเภอวังหิน ศรีสะเกษครับ โอ้เกี่ยวดีครับ โซ่ก็ค่อนข้างที่จะหย่อนในโซ่ เดี๋ยวเราให้ รถวนกลับมาก่อน เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ เอาเรามาชมกันต่อนะครับ เกษตรพัฒนา ก็เรามาดูความเร็วกันแต่ละรุ่นนะครับ โอ้คันนี้ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน น่าจะเป็นรุ่นกลางครับคันนี้ ตุ้มน่าจะตัน8อยู่ประมาณนี้ครับ เกี่ยวดีครับ หน้ากว้างนี่หน้าเกี่ยวนี่น่าจะสูสีกับไอ้ คูโบต้า105นะครับนี่ หน้ากว้างสูสีกันเลย เนี่ยรถวิ่งดีครับ โอ้ เก็บเรียบเลย เกษตรพัฒนา โอ้เสียงเทอร์โบครับหวานมาก ดูครับพี่น้องข้าวมีแต่หญ้าเลยตรงนี้น่าจะเป็นที่สูงนะตรงนี้น้ำน่าจะมาไม่ถึง ดูครับ โอ้เรียงฟางได้ดีมากครับ ก็เจ้าของรถบอกว่าใครท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถ ติดต่อเขาได้นะครับ นี่ครับเจ้าของเสื้อน้ำเงิน โอ้ข้าวตัวนี้มันห่างนะผมว่า ข้าวมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวครับ ก็มาชมแต่ละรุ่นกันเลยครับ คันนี้คนขับใจเย็นมากครับไม่ค่อยวิ่งเร็วเลย ขับเรื่อยๆ โอ้สุดยอดมาก เอามาดูกันครับ มาดูความเร็วครับแต่ละรุ่น ค่อนข้างที่จะต่างกันครับ โอ้รุ่นนี้กระทัดรัดมากครับ โอ้ ถ้ารถไถไถไว้ไม่สวยก็เกี่ยวยากเหมือนกันนะ เพราะว่าดินมันไม่เสมอครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่นี่ ยิ่งตัวดีเลยครับ โอ้ ยางคุมกระบอกไฮดรอลิกยังอยู่ครับ โอ้รถยังแจ่มๆอยู่เลย ดูครับพี่น้อง ดูครับยางกลมยังอยู่ โอ้วิ่งนิ่มมาก เงินมี อันนี้เป็นรุ่นกลางครับพี่น้อง ถ้าจะบอกว่าใครงบน้อย ซื้อประมาณนี้เขาโหคงไม่ใช่ครับ คันนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงครับ 2.5 ล้าน หน้าเกี่ยวนี่สูสีไอ้ ผมว่าเท่ากันอะ เท่ากันกับคูโบต้าแหละครับ 105X แต่คูโบต้าก็คือ มันมีข้อดีคือซ่อมง่ายครับ อะไรเสียก็คือ เบิกศูนย์ใส่เลย คูโบต้ารถค่อนข้างที่จะกระทัดรัดครับเดี๋ยวนี้ทำมา ก็ 105X เดี๋ยวนี้ครับเขาทำระบบยกตัวได้ครับ 105X เกี่ยวในน้ำยกตัวให้สูงได้ครับ โอ้ ถ้าเล็กๆแบบนี้เกี่ยวได้ทั้งวันนี่ดีนะผมว่า ขนย้ายง่ายด้วย รถเล็ก รถใหญ่นี่ขน บางคันใหญ่ครับ ขนย้ายค่อนข้างที่จะลำบากครับถ้าเทรลเลอร์ไม่ดีหน่อยก็ มีความเสี่ยงสูงครับ โอ้ ดันดีมากครับ อันนี้ถ้าเป็นคนขับแถวบ้านผมนี่โอ้เขาไม่วิ่งกันแบบนี้แล้วครับ แถวบ้านนี่ วิ่งไม่สนใจกันหรอกครับ วิ่งเอาอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นข้าวยืนๆแบบนี้แป๊บเดียว แต่คนขับนี้ค่อนข้างใจเย็นหน่อย ใจเย็นหรือไม่กล้าวิ่งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่ากลัวข้าวหล่นเยอะ เกี่ยวค่อนข้างใจเย็นครับ โอ้เจ้าของรถนั่งคุมเลย นั่งคุมเลยนะ เกษตรพัฒนาโอ้ เริ่มเร็วแล้วครับเริ่มไกลกล้องเริ่มเร็วแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ ดูครับพี่น้อง โอ้ระบบสายพานนี่ผมว่า น้อยอ่ะสายพานน้อยมากเลย ผมว่าถ้าจะตัวปล่อยข้าวถ้ามันเป็นแนวยาวแบบนี้ผมว่ารถทรงสวยเลย แบบนี้ แต่ออกแบบนี้มันยังไงไม่รู้อะ ก็แล้วแต่บริษัทออกแบบครับ แบบนี้อาจจะ ดีกว่าหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อาจจะปล่อยข้าวได้ดีกว่าว่าข้าวมันไหลลงต่ำเรื่อยๆค่อยยิงขึ้นทีเดียว ดู ตัวยิงข้าง เอารอดูครับเขาจะวิ่งเข้ากลางไหม รอชมหน่อย นะ อ๋อ ยิงเข้ากลางแล้ว เดี๋ยวผมจะดูเครื่องก่อนครับว่าเครื่องประมาณเครื่องเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะไม่เกิน210อ่ะ ประมาณ195เพราะว่าเสียงค่อนข้างไม่ค่อยออก เสียงนิ่มเลย เสียงนิ่มจัด ใจมันรัก โอ้ เครื่องมิตซูหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย น่าจะเป็นมิตซูบิชิ โอ้ ยิงกลางเรียบร้อย น่าจะเป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับ เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้ เครื่องฮีโน่195หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องจอดครับถึงจะรู้ครับ มอง ตัวนี้ค่อนข้างปิดไว้สนิทเลยครับ พวกมูเล่พวกนี้ พวกชุดข้างครับ ชุด ไอ้มูเล่ท้ายเครื่องอะปิดไว้หมดเลยครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะตัวเดิน10คันเล็กครับ 2.5 ล้านครับพี่น้อง โอ้ วิ่งดีเหมือนกัน ข้าวก็อย่างว่านะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีแต่หญ้าครับ โอ้ โครงไอเสียมันจะโค้งๆหน่อยผมว่าเป็นมิตซูนะ น่าจะเป็นมิตซูบิชิฟูโซนะผมว่า 6M60 หรือเปล่าหรือ 61 ยังไม่มั่นใจนะครับ ตอนนี้ต้อง โอ้เกี่ยวดี ดูครับ ตัวเดิน10เครื่องน่าจะไม่เกิน200แล้วครับ น่าจะอยู่ที่195รุ่นนี้ ก็ สำหรับเกษตรพัฒนาครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้มาเจออีกก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องเปี๊ยกสกุลแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณครับ